เคยรู้สึกไหมครับว่าวันวันหนึ่งเรายุ่งมากเลย วิ่งวุ่นทำโน่นทำนี่เยอะแยะไปหมด แต่พอตกเย็น เออกลับรู้สึกว่าไม่มีอะไรคืบหน้าเป็นชิ้นเป็นอัน ทั้งที่ทุกคนก็มี 24 ชั่วโมงเท่ากันทำไมบางคนเขาดูจัดการได้หมดเลย ก้าวหน้าไปได้เรื่อย
ใช่ค่ะ คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ มันคือการปรับมุมมองเรา จากที่พยายามจะทำทุกอย่างให้เสร็จหมดเนี่ย เปลี่ยนไปการเลือกแล้วก็ลงมือทำเฉพาะสิ่งที่มันสำคัญที่สุดจริง ๆ อือฮึมันเหมือนกับการหาจุดคานงัดนะคะที่แบบใช้แรงน้อยๆ แต่ได้ผลเยอะๆ
ในเนื้อหาเนี่ยเขาชี้ให้เห็นว่ามันมีเหมือนกับดักทางความคิดหรือความเชื่อผิดๆที่คอยดึงเราไว้อยู่เหมือนกันนะครับ อย่างแรกที่เห็นชัดๆเลยคือความคิดที่ว่าทุกอย่างสำคัญเท่ากันหมด อันนี้ทำให้เราพยายามทำทุกเรื่องเลย สุดท้ายกลายเป็นว่าไม่มีอะไรเด่นสักอย่าง กับอีกอย่างหนึ่งที่ฮิตกันมากคือการยกย่องการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน หรือ multitasking ว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องเก่ง
ใช่เลยค่ะ ไอ้ความคิดว่าทุกอย่างสำคัญเท่ากันเนี่ยตัวดีเลย มันทำให้พลังงานเราสมาธิเราแบบกระจายไปหมดเลยค่ะ ผลก็คือเหนื่อยมาก แต่ไม่ได้งานชิ้นสำคัญจริง ๆ การจัดลำดับความสำคัญที่แท้จริงมันคือการกล้าตัดสินใจค่ะว่า อะไรคือสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดณเวลานั้น แม้ว่าอาจจะต้องยอมปล่อยบางอย่างไปก่อนก็ตาม คือความเท่าเทียมอาจจะดีในแง่สังคมนะคะ แต่ถ้าเป็นกลยุทธ์การทำงานให้เกิดผลเนี่ย มันใช้ด้วยกันไม่ได้ค่ะ
ครับ แล้วเรื่อง multitasking ล่ะครับ อันนี้ผมว่าหลายคนยังเชื่อมาก ๆ เลยนะ ว่าทำหลายอย่างพร้อมกันคือ productive คือเก่ง
อืม จริง ๆ แล้ว multitasking เนี่ย มันคือการสลับงานไปมาเร็ว ๆ มากกว่าค่ะ ไม่ใช่การทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันจริง ๆ สมองคนเรามันไม่ได้ถูกออกแบบมาแบบนั้นนะคะ ผลเสียที่ชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือ 1. เราเสียเวลาเสียพลังงานไปกับการสลับงานไปมา 2. คุณภาพงานแต่ละชิ้นก็ลดลง 3. มีโอกาสผิดพลาดสูงขึ้นด้วย และที่สำคัญเลยนะคะ คือมันสร้างความเครียดสะสมให้เราแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ
โห ฟังดูแล้วน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่แค่ทำงานได้น้อยลง แต่คุณภาพชีวิตโดยรวมก็แย่ลงไปด้วย แสดงว่ากุญแจสำคัญจริง ๆ น่าจะอยู่ที่การโฟกัสใช่ไหมครับ แต่ว่าการจะมีสมาธิทำสิ่งเดียวนานๆเนี่ย มันก็ต้องใช้วินัยสูงมากเลยสิครับ
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ ในเนื้อหาเขาบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนมีวินัยทุกเรื่องนะคะ แต่ให้เลือกสร้างวินัยกับพฤติกรรมสำคัญแค่ไม่กี่อย่างพอ แล้วให้จะมันกลายเป็นนิสัยไปเลย เหมือนเราแปรงฟันนะคะ พอเป็นนิสัยแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต้องใช้พลังใจหรือ will power มากอีกต่อไป ซึ่งไอ้เจ้าพลังใจเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเหมือนกล้ามเนื้อนะคะ คือมันมีจำกัดใช้มากๆก็ล้าได้ ต้องใช้ให้ถูกจังหวะกับงานที่สำคัญที่สุด ตอนที่เรายังมีพลังเยอะๆ เราก็ต้องมีเวลาพักฟื้นมาหลังด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ไม่ต้องมีวินัยทุกเรื่อง แต่เลือกสร้างนิสัยสำคัญสำคัญให้ได้ แล้วเรื่อง work life balance ล่ะครับ ในวิดีโอเขาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับ เพราะเป็นสิ่งที่หลายคนพยายามหาจุดสมดุลตรงนี้อยู่
ค่ะ เนื้อหาเสนอว่าความสมดุลที่แบบสมบูรณ์แบบจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องในอุดมคติไปหน่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราต้องการสร้างความสำเร็จที่มันโดดเด่นมากๆเนี่ยมันต้องมีการทุ่มเทเป็นพิเศษในช่วงเวลาหนึ่ง สิ่งที่เป็นไปได้จริง แล้วก็ดีต่อสุขภาพจิตเรามากกว่า เขาเรียกว่าการถ่วงดุลหรือ counter balance ค่ะ ก็คือเมื่อถึงเวลาทำงานก็คือโฟกัสเต็มที่เลยทำให้ดีที่สุด แต่พอถึงเวลาพักผ่อนหรือเวลาของครอบครัวหรือเรื่องส่วนตัวอื่นๆ ก็ต้องให้เวลากับส่วนนั้นอย่างเต็มที่จริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบตัวอยู่ แต่ใจยังคิดเรื่องงานแบบนั้นก็ไม่ดีค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือจัดสรรพลังงานความใส่ใจให้ถูกช่วงเวลาไปเลย แล้วก็มีอีกประเด็นที่ผมว่าทรงพลังมาก ๆ เลย คือเรื่องการคิดใหญ่ มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ กับการหาสิ่งเดียวที่เราคุยกันมา
การคิดใหญ่เนี่ยเหมือนเป็นการปลดล็อกเพดานความคิดเราเลยค่ะ มันกำหนดทิศทางแล้วก็ความเป็นไปได้ทั้งหมด พอเรากล้าตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้น ท้าทายขึ้นเนี่ย มันจะเหมือนบีบให้เราต้องหาทางลัด หรือหาจุดคานงัดที่มีประสิทธิภาพที่สุดเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ ซึ่งเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ที่ต้องมาคู่กันเลย ก็คือคำถามที่มุ่งเน้น หรือ focusing question ค่ะ
คำถามที่มุ่งเน้น มันคืออะไรล่ะครับ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมครับ
ได้ค่ะ มันคือคำถามที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อช่วยให้เราระบุสิ่งสำคัญที่สุดเพียงสิ่งเดียว ที่เราต้องทำเดี๋ยวนี้หรือตอนนี้ เพื่อให้เราเข้าใกล้เป้าหมายใหญ่ที่สุดของเราได้คำถามที่ดีเนี่ยมันต้องมี 2 ส่วนคือ 1. ต้องใหญ่คือเชื่อมโยงกับเป้าหมายระยะยาวของเรา และ 2. ต้องเฉพาะเจาะจงมากๆ คือระบุการกระทำที่เราต้องทำได้เลย ตัวอย่างคลาสสิกก็เช่น อะไรคือสิ่งเดียวที่ฉันสามารถทำได้ในตอนนี้ ซึ่งเมื่อทำสำเร็จแล้วจะทำให้สิ่งอื่น ๆ ง่ายขึ้น หรืออาจจะไม่จำเป็นต้องทำอีกต่อไปเลยคำถามแบบนี้ล่ะค่ะ ที่จะช่วยตัดสิ่งรบกวนออกไป แล้วก็ชี้เป้าไปที่กิจกรรมที่สำคัญที่สุดจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอเรามีเป้าหมายใหญ่ แล้วใช้คำถามนี้ช่วยหาทาง มันก็เหมือนกับเรามีทั้งเข็มทิศแล้วก็แผนที่เลยนะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าจะทำอะไร แล้วจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไงล่ะครับ เพราะบางทีการวางแผนอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอ
ถูกต้องเลยค่ะ วางแผนอย่างเดียวไม่พอ ต้องลงมือทำด้วย ก็เลยต้องมีเทคนิคที่เรียกว่า การจัดสรรเวลาหรือ time blocking เข้ามาช่วยค่ะ มันคือการนัดหมายกับตัวเองในปฏิทินเลยนะคะว่า เวลานี้ถึงเวลานี้เราจะทำสิ่งที่สำคัญที่สุดอันนี้ ไม่ใช่แค่เขียนไว้ใน to do list ลอยๆ ที่อาจจะถูกเลื่อนไปเรื่อยๆ ไม่ได้ทำสักที สิ่งที่เราต้องบล็อกเวลาไว้หลักๆ เลยก็คือ 1. เวลาพักผ่อน อันนี้สำคัญมาก ห้ามละเลยเด็ดขาด 2. เวลาสำหรับสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดของเราหรือ the one thing และ 3. เวลาสำหรับการวางแผนทบทวนต่างๆ ค่ะ แล้วก็ต้องพยายามทำซ้ำๆจนมันกลายเป็นนิสัยของเราให้ได้ค่ะ
บล็อกเวลาไว้เลย แต่ถึงจะวางแผนดีบล็อกเวลาดีแค่ไหน มันก็อดไม่ได้ที่จะมีเรื่องแทรกเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ในวิดีโอมีพูดถึงเรื่องนี้ไว้บ้างไหมครับว่าจะรับมือกับมันยังไง
มีค่ะ มีแน่นอน เขาเรียกพวกนี้ว่า โจรขโมยเวลาและผลงาน มี 4 ประเภทหลักๆ ที่เราต้องคอยระวังให้ดีเลย 1. คือการที่เราปฏิเสธไม่เป็นค่ะ ยอมให้เรื่องที่ไม่สำคัญ หรือเรื่องของคนอื่นมาเบียดเบียนเวลาของสิ่งสำคัญของเรา 2. คือความกลัว ความยุ่งเหยิง คือกลัวว่าถ้าเราไปโฟกัสเรื่องเดียวแล้วเรื่องอื่น ๆ มันจะพัง หรือจะเกิดปัญหาตามมา 3. คือการละเลยสุขภาพของตัวเองค่ะ ทั้งการนอน การกิน การออกกำลังกาย ซึ่งทั้งหมดนี้มันส่งผลต่อพลังงานเราโดยตรงเลย และ 4 ก็คือ สิ่งแวดล้อมหรือคนรอบข้างที่ไม่สนับสนุนเป้าหมายของเราค่ะ อาจจะคอยดึงเราให้ไขว้เขวหรือทำให้เราเสียกำลังใจ
โห ข้อแรกนี่ การปฏิเสธไม่เป็นนี่ ดูเหมือนง่ายแต่ทำยากจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ยากแต่จำเป็นมากๆเลย ต้องกล้าปฏิเสธสิ่งที่มันจะมาเบี่ยงเบนเราออกจากสิ่งเดียวที่เราเลือกแล้ว แล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าการที่เราโฟกัสมากๆเนี่ย มันอาจจะทำให้บางส่วนของชีวิตดูยุ่งเหยิงไปบ้างในช่วงนั้น ก็ต้องยอมรับมันไปค่ะ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการดูแลพลังงานตัวเองให้ดีอยู่เสมอ ทั้งการนอนให้พอ กินอาหารดีๆ ออกกำลังกาย หรือแม้แต่การทำสมาธิก็ช่วยได้นะคะ รวมทั้งการเลือกที่จะอยู่ใกล้ๆ คนที่เขาคิดบวก หรือคนที่สนับสนุนเป้าหมายของเรา หรือคนที่เราอยากจะเป็นค่ะ
ฟังดูทั้งหมดแล้ว เหมือนเป็นการเดินทางเลยนะครับ จากจุดที่เราพยายามทำทุกอย่างวุ่นวายไปหมด ไปสู่จุดที่เราเลือกทำเฉพาะสิ่งที่มันใช่ที่สุดสำคัญที่สุดจริง ๆ แค่อย่างเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ กุญแจมันไม่ใช่การทำมากขึ้นทำเยอะขึ้น แต่คือการทำสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ให้สำเร็จ การเข้าใจแล้วก็นำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้นะคะ มันไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องงานอย่างเดียว แต่อาจจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความรู้สึกเสียดายที่หลังได้ด้วย ที่เรามักจะรู้สึกผิดที่ทุ่มเทกับงานมากเกินไป จนลืมให้เวลากับตัวเอง หรือกับความสัมพันธ์ดีๆ ที่สำคัญในชีวิตเราไปค่ะ
นั่นสินะครับ ฟังแล้วก็น่าคิดต่อยอดไปอีกว่า ถ้าเราลองเอาไอ้คำถามที่มุ่งเน้นแบบนี้ ไปใช้หาสิ่งสำคัญสิ่งเดียว ไม่ใช่แค่กับเรื่องงาน แต่ลองไปใช้กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตดูบ้าง เช่น เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความสุขส่วนตัว หรือเรื่องสุขภาพของเราเอง อะไรคือสิ่งเดียวที่เราทำได้ ที่จะทำให้มิติอื่น ๆ ในชีวิตมันง่ายขึ้น หรือดีขึ้นทันที โอ้คำถามนี้อาจจะให้คำตอบที่น่าสนใจกับชีวิตเรามาก ๆ เลยก็ได้นะครับ